สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยค่ะ
หัวขาดค่ะ
เขาต่อเนื่องสามงวดซ้อน
ไปนั่งเอาอยู่ปลา
งวดที่สาม
ครับ
ที่ว่าพ่อแดงว่า
งวดซ้อนนะคะเนาะ
ที่ไปที่มาของสามงวดซ้อนเนาะพ่อแดงพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ได้จะไดมาจะไดก่อ เอฟ ซี บางคนเพิ่นบ่ได้เบิ่งว่าเฮ็ดจะไดคือได้เลข
ครับเจ๊ตัง
ค่ะ
นี่มีของฝากครับจากสุราษฎร์ธานีครับ
พ่อแดง
พ่อแดงครับสวัสดีครับนี่เดี๋ยว
มอบมอบอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
เป็นของฝากจากสุราษฎร์ธานีพะงันครับ พี่นภัสวรรณครับพี่นภัสวรรณครับ
เพิ่นได้อีหยังล่ะเบ้าแอมมาฝากกัน
บ่ฮู้คือกัน
บ้านได้แกะเบิ่งอยู่ครับบ้านได้แกะเบิ่งเลยครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้แน่เนาะ
ให้พ่อแดงรุ่นให้พ่อแดงรุ่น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 
ของฝาก
ของฝากเนาะ
ได้
พี่นภัสวรรณครับจากสุราษฎร์ธานีนี่
ป้าดเพิ่นส่งของมาให้เลยนะคะ เอฟ ซี
โอ้ยให้ได้รวยนะครับเด้อมีโชคใหญ่ครับพ่อแดงครับขอบคุณครับพ่อแดง
ครับผม
สุดยอด
ค่ะเอากระดาษมาไว้นะคะ
เดี๋ยวเก็บไว้ให้ครับ
ขอให้เพิ่นโชคๆมันหมานๆอีกนะคะ
เดี๋ยวพ่อแดงมันเราความฝันเนี่ยฟังอีกเนาะครับเนาะ
หากรนี่บ่ธรรมดาเด้เนาะอีหยังก็เขียนตัวเลขใส่ใส่ก็
น้ำผ้าครับ
เป็นจังไดแดงบ่
ครับ
แดงจึ้งครึงบ่
ครับ
อ๋อเข้ามาแล้ว กี่งวดนะสองหรือสาม
สาม
สาม
โอ้สามงวดติด
ครับผม
สามเก้าสองแล้วก็สี่หกตรงตรงๆงวดนี้สองสี่
ค่ะ
ผมยินข่าวว่าฝันดีครับ
ครับผม
ฝันระบอกว่าแอม
ผีปูผีปูมาหา
อืม
ปูเพิ่นมาหา
เออเฝ้าสู้ฟังนะครับ
โอ้บ่ฝันแล้วที่นี่
ผมมีดาเพิ่นอยู่โพนผม
ค่ะ
เพิ่นมาหาผม
ค่ะ
ค่ะ
มาหอดเพิ่นก็เขียนเด็กใส่ให้ร้านทุกร้ายหมดเดือนนี้พอจนนั้นมีเงินสิเขากินผมว่าผมมีแล้วปูก็เลยเอาจำเอาว่ากูสิเขียนเขียนใส่ผนังเฮือนครับ
เดี๋ยวใส่ผนังเฮือน
ครับหน้าบ้านเด้อ
ค่ะ
อันเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ครับผม
โอ้เขียน
เจ็ดสาม
ครับ
ฝาผนัง
ครับ
ก็ให้สองตัวนี่บ่ค่ะ
สองตัวครับ
สองตัว
เพราะว่าปูเพิ่นให้มาได้แค่สองตัว
ค่ะ
เพิ่นว่าให้หลายบ่ทันได้ได้
โอ้
เพิ่นก็ยังอันไปไกลมาไกลอยู่
อืมค่ะ
แต่สิไปหันไปหนีอยู่เพิ่นก็ตั้งสมาธิบ่ได้เพิ่นก็เลยว่าจำเอาเดี๋ยวสิเขียนไปให้ตัวแดงยังคือกันผนังเฮือน
ตัว
สามเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดสาม
สาม
ง่ายคือตรงกันแต่ครับบาท
อืมให้ตรงกันเลยเนาะ
ครับผม
ไปกลับพอดีเลย
ปูอยู่ทางใดค่ะพ่อแดง
ปูอันพ่อเฒ่าผมมีดาเพิ่นตาย
อ๋อ
เพิ่นเสียแต่โดนแล้ว
เพิ่เสียไปโดนแล้ว
ค่ะ
หน้าหมายเพิ่นมา มายามใดเพิ่นก็ให้ผมนะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้อยากให้อยู่สามตัว เพิ่นบ่บ่ทันได้ให้
จ้า
เพิ่นก็ได้ว่าเอาไปแค่สองตัวซะก่อน
ค่ะ
ใจดีก่อนผู้พอสิบอก
โอ้ค่ะ
เพิ่นสินำหาแม่เฒ่ามาบอกนำอีก
อืม
เพิ่นสิเอาเทิงแม่เฒ่าเทิงนั้นเพิ่นก็พ่อเฒ่าเพิ่นสิมานำกัน
ค่ะ
จังว่าเออฟังของพ่อเฒ่าก่อนแล้วผมก็ได้วางสี
แมนครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้ว่า เออ เขียนไปหน้าบ้านเด้อออกไปเบิ่งเอาพุ่นว่า
โอ้ครับ
ไปฮอดตัวแดงจึงคือ
เห็นตัวเลข
ครับ
แดงจึ้งครึ่งบ่ค่ะ
ครับ สามเจ็ดตัวเดียวเลยแดงจึงคือ
เห็นตัวเดียวพร้อม
ครับ
สามเจ็ดเจ็ดสาม
ครับผม
ครับอยู่ผาผนังบานเนาะครับ
ครับ
อืม
แสดงว่างวดนี้เพิ่นให้
ตื่น มาเห็นอีดี
อีกแล้ว
มาหอดปุ๊บไผมาเบิ่งเขาก็บ่มานำ
ค่ะ
เขาก็ยาก
อ๋อ
ผมก็บอกนอกห้องบ้านพอมาหาแม่
ค่ะ
พอมาหามาหาไป
ครับ
มาหาให้คอยไปซั่น
ค่ะ
ปุ๊บเมียเมียก็ปากบ่กล้าลูกญาติเพราะหอดพ่อเจ้าของ
อืม
เอาญาตินี่หยังเขาไปเบิ่งอันเพิ่นเขียนใส่หน้าบ้าน
ครับ
ผมก็เลยออกมาผู้เดียว
ครับ
เห็นเด็กตัวแดงจื้อหึงอยู่หน้าบ้านเลย
อืม
เจ็ดสามสามเจ็ดก็ซื้อเอาครับบัด
จ้า
สามเจ็ดเจ็ดสาม
ครับให้ก็กลับกันนะ
เจ็ดสามเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ไปแล้วก็กลับมานำเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ
ขึ้นบนลงล่างน้ำเนาะ
ครับ
ให้ถามความเคลื่อนไหวผีหัวขาดเนี่ยเพิ่นบ่ได้มาหาพ่อแดงบ่
ผมว่าท่านได้ไปหาเพิ่นครับ
ตามจริงนี่มิมิแต่พ่อแดงไปนั่งขอนำเพิ่นแม่นบ่
ครับผม
เพิ่นบ่ค่อยมาหาในความฝันในหยังบ่
บ่ บ่ครับมีแต่ผมไปนั่งเอาก็เพิ่นโหลด
โอ้พ่อแดงไปนั่งเอาเลย
ครับ คือมื้ออื่นที่ผมจังสิเมื่ออีก
อืม
จังสิได้เมื่อนั่งเบิ่งอีก
ครับผม
บ่ได้ว่าเป็นวันพระวันหยังมันบ่ค่ะพ่อแดงที่สิไปขอที่หาเพิ่นแต่ละเทื่อนี่จ้า
บ่ครับ บ่ครับ
อ๋อจ้า
ถ้าถ้าว่ามันพระนี่บ่
ค่ะ
เฮานั่นติสิบ่กล้า
โอ้ค่ะ
คือบ้านธรรมดาเฮาอันจิตใจเฮามันเปิดเปิ้นโพดนะ
จ้า
พอไปนั่งกับเพิ่นได้
ค่ะ
คือวันพระมันจักตัวไหนตัวไหนแน่
อืม
มันก็สิหลายแหละเนาะวันพระเนาะ
ครับ
จ้า
เพราะว่าวันพระเพิ่นมาหากินข้าวเพิ่นนะครับ
ค่ะ
คืออันผมไปนี่คือไปนั่งอยู่กับเพิ่น
ค่ะ
หลุมเพิ่นจังไดเพิ่นมาสะกิดเฮาเองบาดนี้
โอ้
อันคือเฮาไปวันพระจังซี่
ค่ะ
คือมาแบบว่าผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้มาหลายๆคนหมดอะ
จ้า
มาเฮาที่นั่งบ่อยู่บาด
อืมจ้า
เลยสิบ่ได้ตัวดีซั่น
ค่ะ แม่น
อันไปนั่งน้ำเพิ่นเพิ่นบอก เอาโลดเด้
ก็หายเป็นตัวเลยบ่พอ
ครับผม ถ้าไปนั่งกับเพิ่นถ้ามาได้พ้นได้อันนี้บ่เฮาที่จะนั่ง
สิบ่ได้บ่
จิตใจเฮามันสิย้านไปเรื่อย
อ๋อ แม่น
สมสู่เฮาไปอันวันธรรมดา
ค่ะ
ค่ะ
คือว่ามันจึงบ่มี
อืม
หลายอันหลายเจ้านะ
บ่มี
มา
ค่ะ
คือแบบว่าเจ้านั้นเจ้านี้ก็สิพ่อแม่เพิ่นเอาเขามาแจกกันนะ
ค่ะ
คืออันที่ตัวผมไปนั่งนำนี่บ่
อืม
พ่อแม่เพิ่นมาสองคนเท่านั้น
ค่ะ
มานั่งแจกข้าวแจกน้ำคือบาดนี้เฮาจิตใจเฮากับเพื่อนไปนั่งอยู่
เสียงดัง
ค่ะ
กับเพื่อนได้
ครับพ่อแดงบ้านเลขที่กับแปดเจ็ดเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ตามที่เบาแอมเราทงมาติดตามพ่อแดงนี่ผีพ่อเฒ่านี่เคยบอกเลขถือได้พ่อเทืองเจตังครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
เคยบอกเลขถือแต่นานๆจังสีมาเข้าฝันครับ
เข้ามือคืนนี่แหละครับ
ผีพ่อนี่ แมนมาคูเทือใส่ชุดขาวแขนลูกประคำมากครับ
ครับ
ค่ะ
มาเข้าฝันงวดนั้นมันหลายมันหลายเดือนนะครับ
ค่ะ
เขียนให้ตัวแดงจริงๆถูกเป๊ะเลย เอฟ ซี ด้วยยกช่อง
โอ้ตัว
ครับ
เราก็ใส่เสื้อแดงพร้อม
ตัวแดงจึ้งครึ่งเลยติ
แมนใส่เสื้อแดงมา
แล้ว
ปาด
อีกตอนบ่าวแอมมาทงมาติดตามหน่อยเนาะครับเนาะบ้านเลขที่พ่อแดงนี่แปดเจ็ดเนาะครับ
ครับผม
เอาเขียนลงไว้น้ำนะครับ
เอาบ้านเลขที่ลงด้วยนะคะ
อันเป็นผีพ่อหรือผีพ่อเฒ่าบ่าวแอม
เอฟซี
อันเป็นผีอันพ่อเฒ่า
ของพ่อเฒ่า
เป็นผีพ่อเฒ่าครับ
ค่ะ
เป็นผีพ่อเฒ่าเพิ่นกะจำศีล
ครับ
มักสิใส่ชุดขาวครับแขนลูกประคำตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ครับ
บ่าวแอมมาทงนี่ก็เคยเห็นครับ
ครับ
นี่แหละอ้าวงวดนี่จังๆอีกเนาะครับ
งวดนี้
จังๆอีก
ฝาก เอฟซี เนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ
ครับผม
ฝากแค่สองตัวเท่านั้นแม่นบ่
ครับผม
ตัวใดเนาะค่ะ
สามเจ็ด
งวดนี้
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ด สามเจ็ดเจ็ดสามเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
สามตัวเพิ่นบ่เขียน
ผู้ใดมาบอกก็ค่ะผู้ใดมาเข้าฝัน
ปูครับ
ปูมาเข้าฝัน
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อแดงครับ
ครับผมครับผมครับผมครับ
ค่ะ ย้ำให้แน่พ่อแดงเพิ่นบอกว่าจังไดค่ะ
เพิ่นมาอันให้ผมอันแอนให้เพิ่นนะครับเพิ่นก็ได้ว่า
ไปแล้วล่ะ
ได้บ่
หาเงินซื้อข้าวบ่เพิ่นว่า
มันบันทึกอัตโนมัติอยู่หรอ
เพิ่
อืม
จ้ะ
นบอกผมจังซั่น
ค่ะ
ผมก็ได้ว่าครับว่าซั่นหาเงินซื้อข้าวนี่แล้วว่าซั่น
ค่ะ
เอาออกไปเบิ่งเอาอยู่หน้าบ้านเด้อว่าซั่น
เห็นเลขเลยบอกบัดนี้
เพิ่นไป ครับ
ตัวใดพ่อแดง
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ด
ครับ
สามเจ็ดผู้ใดครับมาบอก
ปูครับ
ปู
ครับ
อืมปูนี่เป็นไผครับจะปูเจ้าที่หรือเป็นพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าผีพ่อเฒ่าครับ
ครับ
เอฟ ซี
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนนั่นเป็นปูอันของด่านน่ะนะครับ
อืมครับ
เดี๋ยวได้เอิ้นเพิ่นปู
ครับ
ค่ะ
เอาเอาตัวเลขมาให้พ่อแดงยกนะครับ เอฟ ซี แอดมินสามเจ็ดรวยๆน้ำกันครับรวยยกช่องครับ เอฟ ซี
ค่ะ
มาหลายช่องครับมาหลายช่องครับ
เฮงๆรวยๆค่ะ
งวดก็
เจสวัสดีครับเจตังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สามนะครับ
สวัสดีครับ
สาม
ะ
พี่สวัสดีครับ
งวดเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
สวัสดีครับพี่บุญธรรม
สวัสดีครับ
อ่าสามเจ็ดเจ็ดสามเด้อพี่น้องนะ
บ้านนี้งวดที่สี่นี่
งวดที่สี่เนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้ต่อเนื่องอยู่เนาะครับ
คะ ได้เข้ามาแล้วสามงวดติดนะคะเดี๋ยวงวดนี้จะเป็นงวดที่
ครับเพิ่นก็ให้ต้อนเนื่องมาอยู่
เอฟซีสายบุญกับฝากของมาคุณพ่อพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะ
สี่สำหรับตอนนี้ให้ไปก่อนนะคะ
ครับผม
ให้ไปต่องวดก่อนนะคะ
มาจากภาคใต้
แต่ว่าอัน
เจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ
มา
เอฟซี
ครับไปนั่งกับพี่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ